สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆนะครับ ในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ห้านะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆชื่นชอบนะครับแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับแล้วก็อย่าอย่าลืมนะครับแจ้ง ไอ้กดติดตามนะครับแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงให้นะครับเพราะว่าท่านใดที่ไม่ได้กดติดตามแจ้งเตือนนะครับก็เวลาผมลงคลิปลงคลิปนะครับคลิปจะไม่เด้งนะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้มาดูว่ามีเข้าบ้างไหมหรือว่าไม่เข้าเลยนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ ขอปากกาสีแดงนะครับเดี๋ยวเย็นนี้เนาะเลิกงานเดี๋ยวผมจะไปหาซื้อปากกานะครับพี่ๆ สำหรับเมื่อวานนี้ผมให้เก้ากับศูนย์ไปนะครับ เก้านะครับผมก็ถือว่ามาอยู่นะครับพี่ๆเนาะ มาในรอบสุดท้ายนะครับ เฉพาะกิจนะครับ ห้าเจ็ดสี่แปดหกนะครับพี่ๆในรอบแรกของเรา ในเลขที่เราให้ไปไม่มานะครับแต่ว่าท่านใดที่จับวินเลขตารางนะครับเข้าไปที่แปดหกนะครับ อันนี้มาเลขตารางนะครับผม ส่วนรอบพิเศษนะครับเก้าสี่หกนะครับกับหกหกนะครับในรอบนี้ ที่เราให้ไปก็ไม่มานะครับแต่ท่านใดที่จับวินเลขตารางนะครับเข้าไปที่สี่หกนะครับผม อืมนะครับท่านใดที่จับวินเลขตารางนี่มาสองคู่แล้วนะครับรอบปกตินะครับให้ ให้เก้ากับศูนย์นะปกติมาสามแปดเก้านะครับกับห้าสองนะครับพี่ๆในรอบนี้ใครเอาเก้าไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่แปดเก้านะครับหรือท่านใดที่จับวินเลขตารางนะครับก็เข้าไปที่แปดเก้านะครับก็มาสามคู่แล้วนะครับท่านใดที่จับวินเลขตาราง ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับ รอบ วี ไอ พี หกศูนย์ หกศูนย์สองกับศูนย์ศูนย์นะครับในรอบนี้ ในตัวเจาะของเรานี่ไม่มีเนาะผมให้ให้ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สี่นะครับที่เน้นให้เขาออกศูนย์สองกับศูนย์ศูนย์นะครับ อืมนะครับก็ใครรู้ที่ศูนย์นะครับรอบโค้งสุดท้ายเนี่ยเด้งบนเด้งล่างก็อย่างที่ผมพูดไว้ในคลิปเมื่อวานนี้ก็เหมือนกันว่าสังเกตดูได้ว่าในโค้งสุดท้ายเนี่ยสายรูดเนี่ยมาบ่อยที่สุดนะครับพี่ๆเนาะท่านใดที่ได้ฟังผมในคลิปเมื่อวานเนี่ยผมว่าน่าจะมีโชคกันสำหรับสายรูดนะครับเนาะ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆวันนี้นะครับสำหรับแนวทาง <coughs> เลขตารางนะครับผมให้ไปที่ เลขหนึ่งนะครับพี่ๆ เลขศูนย์เลขแปดนะครับ เลขสาม เลขสอง เลขสองนะครับแล้วก็ แล้วก็เลขเจ็ดนะครับพี่ๆนี่เลย ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม แปด เจ็ดนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับในโค้งสุดท้าย สายวิ่ง นะครับสายวิ่งเนี่ยผมให้วิ่งไปที่สามนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปดนะครับ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเจ็ดนะครับ สามตัวผมให้ไปที่ แปด สามหนึ่ง สามแปดสองนะครับผม นี่เลยนะครับ ท่านใดที่จับวินนะครับผมสามกับแปดนะครับเลขตารางเนาะ นี่ครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางวันนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ